สวัสดีครับ อิสานบ้านเฮาครับ มื้อนี้มาปูกระเบื้องเนาะครับนี่ครับกระเบื้องที่ผมปูไว้นะครับ นี่ครับ มีอีกสีหนึ่งนะพี่น้องนะครับเนี่ย คนละสีครับ อันนี้คือ ตู้เฟอร์เฟอร์นิเจอร์นะครับยังงามเลยครับ สั่งมา อันนี้ผมก็เริ่มปูนะครับ อันนี้ก็ปูแล้วครับได้ครึ่งนึงครับนี่ นี่ครับ ปูได้ครึ่งนึงแล้วครับเนี่ย สีขาวครับสีลายครับ
มั่วซั่วเลย
พื้นก็เป็นสีนี่นะครับพื้นนี่ครับ เข้ากับอันนี้ครับเฟอร์นิเจอร์นี่ครับตู้นี่ครับ ตู้โชว์นี่ครับ สุดพุ่นแล้วครับพี่น้องบล็อกแก้วครับปูขึ้น สุดฝ้าเลยครับ อันนี้ฝ้าเขาเจ้าเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วครับโคมไฟโคมหยังก็ติดไว้เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างละเอียดขนาดพี่น้องเอ้ย คอยไปครับไปไวบ่ได้ครับ นี่ครับ ปูไว้ครับ ปูได้สองมือนี่แหละครับ ปูสองมือแล้วครับปู มื้อนี้ไฟดับครับบ่มีไฟครับ ใส่สไลด์ครับตัดเอาครับ เอาสไลด์ตัดเอาเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> มีขันอีกด้วยครับนี่พี่น้อง มีโมเสสครับพี่น้องใส่นี่ นี่ครับ โมเสสครับ ใส่นี่พร้อมครับ กันกลางครับพี่น้องครับนี่โอ้ย แต่ละอย่างนะครับ นี่ครับ โมเสสครับ ใส่นี่ยังบ่พออีกเด้อพี่น้องเอ้ยมาใส่พี่อีกครับนี่ ใส่ทั้งพี่อีกครับ พี่ครับอยู่ก๊อกน้ำนี่ครับ อันนี้ก็ก๊อกน้ำนะครับนี่ ใส่อยู่พี่อีกครับพี่น้องพี่ พี่ ใส่หลายอย่างหลายอันครับแต่ละสีก็บ่คือกันกระเบื้องครับ ในห้องนี้มีทั้งเบิด ห้าสีหกสีครับกระเบื้องครับ ดูนะครับสีหนึ่ง นี่สีหนึ่งครับ อันนี้สีเดียวกันนี่ นี่อีกสีหนึ่ง นะครับคนละสีครับอันนี้อีกสีหนึ่งนะพี่น้องอันนี้ อันนี้ก็อีกสีหนึ่งครับ โอ้ย ฟังทางพี่ก็ยังบ่ทันละปูครับพี่ นี่ก็อีกสีหนึ่งครับ นะครับ หลายอย่างเนาะครับพี่น้องเนาะ นะครับ อิสานบ้านเฮาครับจบคลิปส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ